สวัสดีค่ะเด็กๆ วิชาภาษาไทย ภาษาพาเพลิน บทที่ 18 ลุงอ้วน ฝึกอ่านฝึกเขียนหน้า 158 ถึง 159 คำสั่งนะคะ วงกลมคำที่มีสระเออ ซึ่งมีอยู่ 6 แห่ง พระรามตามกวาง เดิมทีเดียวมารีศเป็นยักษ์อาศัยอยู่ในกรุงลงกา ต่อมาทศกัณฐ์สั่งให้มารีศแปลงเป็นกวางทอง ไปล่อนางสีดา นางสีดาเห็นกวางทองงามนัก จึงขอร้องให้พระรามตามจับกวางมาให้ พระรามจำใจออกตามกวางทั้งที่ทรงทราบว่าอาจเป็นกลลวงของศัตรู เดิมทีนะคะ มารีศเป็นยักษ์อาศัยในกรุงลงกานะคะ ต่อมาทศกัณฐ์สั่งให้มารีศแปลงร่างเป็นกวางทองไปล่อนางสีดา นางสีดาเห็นกวางทองสวยมาก จึงขอให้พระรามตามจับกวางมาให้ พระรามจำใจออกตามหา กวาง ทั้งๆก็รู้ว่าเป็นกลลวงของศัตรู ขณะที่พระรามเดินออก ห่างจากอาสม ทศกัณฐ์ก็แปลงเป็นฤาษีมาพบนางสีดา นางสีดาละเมิดคำสั่ง เสียของพระราม ออกนอกบริเวณที่พระรามกำหนดไว้ จึงถูกทศกัณฐ์ลักพาตัวไป ฝ่ายพระรามนั้นในที่สุดได้แผลงศรสังหารมารีศ เพราะพระองค์ทรงทราบว่าเป็นยักษ์แปลงมา มารีศล้มลงและความจริงก็เปิดเผยออกมา เพราะมารีศ คืนร่างเป็นยักษ์ตามเดิม ขณะที่พระรามเดินออกห่างจากอาสมไปนะคะ ทศกัณฐ์ก็แปลงเป็นฤาษีมาพบกับนางสีดา นางสีดาก็ละเมิดคำสั่งของพระรามนะคะ ลูกออกนอกบริเวณที่พระรามกำหนดไว้ จึงถูกทศกัณฐ์ลักพาตัวไป นะคะ ฝ่ายพระรามนั้นก็ได้แผนสอนนะคะ สังหารมารีศ เพราะพระองค์รู้นะคะลูกพระองค์ทรงทราบว่าเป็นยักษ์แปลงร่างมานะคะมารีก็ล้มลงและก็กลายเป็นร่างยักษ์นะคะตามเดิม ต่อไปนะคะเรามาวงกลมสระเออดอเออนอเดิน มอเออดอมืด ปอเออดอเปิดผอเอยอเผยดอเออมอเดิม นะคะ ต่อไป เลือกคำในกรอบสี่เหลี่ยมเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องโดยใช้คำซ้ำกันก็ได้ ดูทางซ้ายมือนะคะคำแรกคำว่าเฉิดฉาย เกิดกำเนิดเปิดเผย เปิด ดูข้อหนึ่งไก่ เกิดก่อนไข่ หรือว่าไข่ เกิดก่อนไก่ ข้อสองนางมณโฑ ถือ กำเนิดมาจากกบ ข้อสาม เรื่องเปิดเผยออกมา ว่านางสีดาเป็นลูกทศกัณฐ์ ข้อสี่ นางงามเฉิดฉายอยู่ในชุดสีฟ้า ข้อห้าเปิดข้าวแปลว่ากินข้าว ต่อไปนะคะอ่านเรื่อง พระรามตามกวางทองลองตอบคำถามต่อไปนี้ ข้อหนึ่งมารีเป็นใคร กอไก่เป็นบุตรของทศกัณฐ์ ขอไข่ เป็นยักษ์อาศัยอยู่ในกรุงลงกา คอควายเป็นน้องชายของทศกัณฐ์ คำตอบก็คือขอไข่นะคะ เป็นยักษ์อาศัยในกรุงลงกา ข้อ2เหตุที่นางสีดาถูกลักพาตัวเพราะ กอไก่พระรามหลงทางพลัดกับนาง ขอไข่เป็นที่หมายปองของทศกัณฐ์ คอควาย ชอบพอกับมารีศคำตอบก็คือขอไข่ เป็นที่หมายปองของทศกัณฐ์ ข้อ3ใครเป็นผู้สังหารมารีศ กอไก่ นางสีดา ขอไข่พระราม คอควายทศกัณฐ์ คำตอบนะคะคือขอไข่พระรามค่ะ ข้อ4ในเรื่องนี้ใครไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ของเรื่อง กอไก่ทศกัณฐ์ ขอไข่พระราม คอควายนางมณโฑ คำตอบนะคะคอควายนางมณโฑ ข้อ 5 ทำไมมารีต้องแปลงกายเป็นกวางทอง กอไก่ เพื่อล่อให้นางสีดาหลงไหล ขอไข่ เพื่อไม่ให้พระรามรู้ว่าเป็นยักษ์ คอควาย เพื่อการหลบหนีศัตรูคำตอบนะคะคือกอไก่ค่ะ เพื่อล่อให้นางสีดาหลงไหล วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่นะคะเด็กๆ